น้ำจิ้ม อืม อืม ขนมกุยช่าย อืม ทยอยกิน นี้ซื้อแบบนึ่งมา ไส้กุยช่าย ไส้หน่อไม้ ลูกเต้าขายของกันจน ขายดีกันจนมืดค่ำ ขายกันจนเหนื่อย เงินทองไหลมาเทมานะ หยอดน้ำจิ้มเข้าไป อืม แบบนึ่ง บางคนชอบทอดก็คือเขาก็อุ่นให้ในกระทะเลย แบบทอดก็หอมไปอีกแบบหนึ่ง กินได้ทั้งสองแบบ อืม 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 ไส้หน่อไม้ ไส้นี้เขาก็จะ ล้างให้สะอาด สับ ชิ้นเล็กๆ ผัดใส่ซีอิ๊วขาว เย็นแล้วก็ห่อ นวดแป้งมาห่อ พอแล้วเอาไปนึ่ง นึ่งเสร็จแล้วก็ เรียงใส่กระมังใส่ถาดยกมาขายที่ตลาด ใครชอบแบบทอดเขาก็จะใส่ จี่ลงในกระทะ มีแบบใส่ไข่ด้วย ส่วนมาก แม่ค้าเขาจะไม่ลงทุนอะ แบบใส่ไข่เราก็ไปอุ่นใส่ไข่กินเองที่บ้าน บางร้านเขาก็มี มีไข่ไก่ให้ อืม กินแค่นี้ สามลูกจุกๆ อืม